สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาจ้ามื้อนี้สิพามากิน ยำหมูยอค่ะพี่น้อง ใส่หมู หมูสับ แล้วก็ปูอัด พี่น้อง หมูยอหนังจ้ะ เพิ่งเซตใหม่ๆจ้ะพี่น้อง ใส่ถั่วดิน ใส่ทุกอย่างเลยจ้ะพี่น้อง มาจ้าพี่น้อง มามาขอซิมหน่อยเด้อพี่น้อง อืม มื้อนี้ขอใส่ ส้อมซ้อนเนาะจ้ะเนาะ อืม บอกคำเดียวว่าอร่อย นานแล้วจะบ่ได้กิน อืม อืม มะเขือเทศ ผักหั่นแล้วจ้ะ อืมแซ่บพี่น้อง ปวด เป็นหน่วยเลยพี่น้อง อืม แซ่บเนาะ จานบักใหญ่คือเก่า อืม อยู่เมืองนอกก็ง่ายๆจ้ะพี่น้องอยากกินหยังกะ เดี๋ยวนี้ ร้านไทยกะ มีทุกอย่างจ้ะ สมัยแต่ก่อน ร้านหายาก เดี๋ยวนี้ บ่ให้ สองกิโลก็มี ขายร้านเอเชียนะคะเนาะ สมัยแต่ก่อนต้องนาโรนเข้าไปในเมือง แปดกิโล เดี๋ยวนี้ มีทุกอย่างค่ะ อยากกินอาหารประเทศใดมีเบิดเดี๋ยวนี้ บางอย่างสิหากินง่ายคือกว่าบ้านเฮาอีก เพราะว่าทุกอย่าง ส่งนอกนะคะเนาะมีแบบเป็นกระป๋อง ไข่มดแดงกับกระป๋อง เห็ดเห็ดเพาะกับกระป๋อง ข้าวปุ้นข้าวปุ้นแห้งกับ มันง่ายนะพี่น้อง น้ำยานางกับกระป๋องทุกอย่างเป็นกระป๋องเบิดเนาะค่ะเนาะ ง่ายค่ะ อยู่เมืองนอกนี่ง่ายง่ายอยู่ค่ะง่าย สมัย สิบห้าสิบหกปีที่แล้วมาใหม่ๆเนาะโอ้ยบ่มีเลย ยากยาก อิ่มจ้ะพี่น้อง โอเคแล้วจ้ะพี่น้อง ดูแลสุขภาพด้วยจ้า ใกล้คริสต์มาสแล้วกะ Merry Christmas เนาะจ้ะเนาะ ทุกทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ โอเคจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ได้เด้อจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ